สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับคลิปอัปเดตฝนประจำวันนะคะ คลิปนี้ทดแทนคลิปของเมื่อวานช่วงค่ำที่ไม่ได้ลงนะคะ ยกมาลงให้ในช่วงเช้าเลยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูอย่าลืมกดดูแบบเต็มจอค่ะ ให้คลิปขึ้นเต็มหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะ จะได้เห็นวันที่แล้วก็เวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอนะคะ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ฝนล่วงหน้า แบบรายชั่วโมงนะคะ เพื่อดูแนวโน้มว่าจะมีฝนตกที่บริเวณไหนจังหวัดไหน แล้วก็ในช่วงเวลาไหนบ้างนะคะ ในคลิปนี้จะพยากรณ์ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันอังคารที่ 15 กันยายนนะคะ ไปจนถึงช่วงค่ำของวันพุธที่ 16 กันยายนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นวันอังคารนะคะ เย็นวันนี้แอดมินจะลงให้อีกคลิปนึงตามปกตินะคะ ก็รอดูอัปเดตกันอีกรอบนึงช่วงเย็นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ข่าวสำคัญเลยนะคะ ช่วงนี้กำลังจะมีพายุนะคะ หลายสำนักก็ให้ข้อมูลตรงกันนะคะ พายุใกล้ที่จะเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็คาดว่าจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยในช่วงวันที่ 19-20 กันยายนนี้นะคะ ไปดูแบบจำลองของแอป Windy นะคะ ช่วงวันที่ 17 นะคะ ยังอยู่ในทะเลนะคะ วันที่ 18 ก็จะเข้าใกล้ประเทศเวียดนามตอนกลางมากขึ้นนะคะ พายุนี้อาจจะเป็นดีเปรสชันหรือไต้ฝุ่นต้องติดตามกันอีกทีนะคะ วันที่ 18 ขึ้นประเทศเวียดนามค่ะ วันที่ 19 นะคะ อันนี้คือแบบจำลองล่าสุดนะวันที่ 15 กันยายนนะคะ ในแต่ละวันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยค่ะ ช่วงวันศุกร์ที่ 18 กันยายนนะคะ ทางภาคอีสาน ช่วงตั้งแต่บ่ายๆเย็นๆนะคะ ภาคอีสานเตรียมรับมือเลยนะคะ จากคลิป 2-3 วันก่อนแอดมินทำไว้นะคะ อาจจะเข้าภาคอีสานในช่วงวันที่ 20 ตอนนี้ขยับมาแล้วนะคะ เร็วขึ้นค่ะ เป็นวันที่ 18 กันยายนนะคะ ภาคอีสานจะเริ่มได้รับผลก่อนนะคะ จะสังเกตว่าจุดสีเหลือง จะเริ่มเข้ามาทางภาคอีสานก่อนนะคะ ในช่วงจังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ มุกดาหารนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นก็ขยับเข้ามาเรื่อยๆค่ะ จุดสีแดงคือตกหนักมากนะคะ ให้พี่น้องระวังไว้นะคะ เข้าภาคอีสานนะคะ ช่วงกลางๆค่ะ จุดสีแดงในมุกดาหารนะคะ ช่วงค่ำวันศุกร์ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร ช่วงนี้นะคะ กาฬสินธุ์ค่ะ ไปดูขยับอีกนิดนึงนะคะ พอเช้ามืดวันเสาร์นะคะ ช่วงกลางๆภาคอีสานนะคะ ระวังไว้เลยนะคะ ฝนตกหนักมากนะคะ ขอนแก่น ยโสธร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร นครพนม ชัยภูมิ หลายๆจังหวัดนะคะ หลายๆจังหวัดของภาคอีสานได้รับผลกระทบเลยนะคะ แล้วก็จุดศูนย์กลางพายุคือเข้าภาคอีสานเต็มๆเลยนะคะ ไม่เหมือนกับตอนพายุซินลากูนะคะ นั่นคือเฉียดๆนะคะ ช่วงอีสานตอนบนเหนือตอนบน แต่ว่าลูกนี้นี่คือเข้ากลางภาคอีสานเลยค่ะ พอช่วงวันเสาร์นะคะ ก็จะขยับมาทางพิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร อุตรดิตถ์ค่ะ ช่วงบ่ายวันเสาร์นะคะ แล้วก็ช่วง วันเสาร์ช่วงเย็นก็จะเข้าภาคเหนือนะคะ วันที่ 20 ก็จะเริ่มดีขึ้นค่ะ แต่อาจจะยังมีฝนตกอยู่บ้างในทางภาคเหนือค่ะ นี่เป็นแบบจำลองล่าสุดนะคะ ส่วนภาคใต้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้รับผลกระทบนะคะ ได้รับผลกระทบจากเรื่องของคลื่นลมค่ะ แล้วก็กระแสลมแรงนะคะ เป็นอิทธิพลจากพายุเหมือนกันนะคะ เนื่องจากพายุก็จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นนะคะ จะเห็นช่วงที่เป็นสีแดงๆในช่วงภาคใต้ไหมคะ อันนี้คือผลจากพายุนะคะ ทำให้ฝนแล้วก็คลื่นลมในทะเลของภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นค่ะ พายุไม่ได้เข้าภาคใต้โดยตรง แต่ก็ได้รับผลเหมือนกันค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คลิปต่อไปแอดมินก็จะมาอัปเดตให้อีกนะคะ เพราะว่าแบบจำลองก็จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ตาม เหตุการณ์จริงนะคะ ต่อไป เรามาที่เมนูพยากรณ์ของเรากันก่อนต่อนะคะ เช้าวันอังคารนี้มีฝนตกที่ไหนบ้าง เช้านี้นะคะ ช่วงประมาณใกล้ๆ 8 โมงเช้านะคะ ที่แอดมินทำคลิปวันอังคารที่ 15 กันยายน มีฝนตกแถวสงขลานะคะ แถวยะลาค่ะ แถวสตูลค่ะ แถวกระบี่ค่ะ ช่วงสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชก็อาจจะครึ้มๆบ้างนะคะ มีแถวกรุงเทพ แถวชายทะเลนิดนึงค่ะ แถวชลบุรีนะคะ ระยอง ช่วงเช้าไม่ค่อยเยอะค่ะ ไปดูภาคอีสานนะคะ จุดที่ตกเลยก็คือของนครพนม สกลนคร บึงกาฬ หนองคาย อุดรธานีค่ะ ที่ยังคงมีฝนตกอยู่นะคะ ในเช้าวันอังคาร มาดูทางภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือเป็นสีฟ้าจางๆค่ะ อาจจะครึ้มๆหรือตกบางๆบ้างแถวจังหวัดน่านนะคะ มีเช้าไปแล้วค่ะ ต่อไป เริ่มเข้าเมนูพยากรณ์เลยนะคะ วิธีการดูฝนของแอป Windy ค่ะ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะคะ สีฟ้าอาจจะเป็นฝนตกเบาบาง อาจจะเป็นเมฆครึ้ม หรืออาจจะไม่ตกไม่ครึ้มนะคะ แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีชมพูหนักที่สุดค่ะ ประมาณ 9 โมงเช้านะคะ ช่วงทางภาคใต้ มีสีฟ้าจางๆเข้ามาทางฝั่งอันดามันนะคะ อาจจะครึ้มๆค่ะ รวมทั้งภาคตะวันออกแถวชายฝั่งทะเลนะคะ มีสีฟ้าจางๆเข้ามาค่ะ มีสีเหลืองนิดนึงช่วงปลายแหลมจังหวัดตราดค่ะ ส่วนทางภาคอีสานก็เป็นสีฟ้าจางๆช่วงจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนมค่ะ ภาคเหนือก็เป็นสีฟ้าจางๆช่วงจังหวัดน่าน พะเยา เชียงรายค่ะ ไปดูช่วงเที่ยงค่ะ เที่ยงวันอังคารที่ 15 กันยายนค่ะ เริ่มที่ภาคใต้นะคะ มีสีฟ้าปนเหลืองเข้ามาเยอะขึ้นตั้งแต่ชุมพรไปจนถึงจังหวัดสงขลาค่ะ โดยสีเหลืองจะออกส่วนใหญ่เข้าทางฝั่งอันดามันก่อนนะคะ ช่วงเที่ยงฝั่งอ่าวไทยอาจจะยังไม่ได้รับผลเท่าไหร่นะคะ ขึ้นไปถึงประจวบ แล้วก็ช่วงเพชรบุรีราชบุรีใกล้ชายแดนจะเป็นสีเหลืองค่ะ ภาคตะวันออกจะเป็นออกสีเหลืองแล้วก็แดงที่จังหวัดจันทบุรีตราดนะคะ ระวังฝนตกหนักไว้ค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นๆ เกือบทุกจังหวัดเป็นสีฟ้าปกคลุมค่ะ ของภาคตะวันออกนะคะ ภาคอีสานส่วนใหญ่จะอยู่ช่วงอีสานตอนล่างนะคะ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบล อำนาจเจริญค่ะ ที่มีสีขึ้นนะคะ ส่วนอีสานตอนบนยังจางๆอยู่ค่ะ ภาคกลางก็ยังเป็นสีฟ้านะคะ รวมถึงภาคเหนือ ภาคเหนือมีสีฟ้าในจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน พะเยาน่านค่ะ เพชรบูรณ์ค่ะ ตากนะคะ แล้วก็ลงมาถึงกาญจนบุรีอุทัยธานีค่ะ แต่ว่าเป็นแค่สีฟ้านะคะ อาจจะตกหรือไม่ตกค่ะ ดูช่วงบ่ายเลยค่ะ บ่าย 3นะคะ ช่วงบ่าย 3 ภาคใต้มีสีเหลืองที่แถวจังหวัดปัตตานีนราธิวาสค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นของภาคใต้ไม่ได้มีสีเหลืองนะคะ แต่เป็นสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัดเลยค่ะ จะเริ่มเป็นสีเหลืองช่วงจังหวัดประจวบเพชรบุรีราชบุรีค่ะ แล้วก็ภาคกลางตอนล่างนะคะ มีสีฟ้ากระจายการปกคลุมเกือบทุกจังหวัดนะคะ ตั้งแต่นครสวรรค์ลงมาค่ะ ภาคตะวันออกยังคงเป็นสีเหลืองแถวจันทบุรีตราดนะคะ นอกจากนั้นจังหวัดอื่นๆเป็นสีฟ้าปกคลุมค่ะ ภาคอีสานยังคงเป็นสีฟ้าปกคลุมช่วงอีสานตอนล่างเหมือนเดิมนะคะ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์อุบลอำนาจเจริญค่ะ ภาคเหนือก็ฟ้าจางๆปกคลุมเกือบทั่วภาคเหมือนกันค่ะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ ฝนน่าจะอยู่ช่วง ภาคกลางตอนล่างนคร ราชบุรี เพชรบุรี ช่วงจันทบุรีตราด แล้วก็ภาคใต้ตอนล่างนะคะ ที่ตกหนักอยู่ วันนี้ภาคใต้อาจจะฝนลดลงในบางพื้นที่นะคะ พอเข้าช่วงเย็นก็ไม่ได้เป็นสีเหลืองเยอะขึ้น นั่นแปลว่าฝนลดลงนะคะ ภาคใต้สีหายไปเยอะเลยค่ะ เหลือฟ้าจางๆ ช่วงใต้ตอนล่างนะคะ กับช่วง ประจวบ ชุมพร เพชรบุรี ราชบุรีขึ้นไปค่ะ แล้วก็จะมีสีเหลืองช่วงนครปฐม กาญจนบุรีค่ะ ช่วงราชบุรีนะคะ เป็นสีฟ้าจางๆ ก็ช่วงอยุธยา สุพรรณบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง อุทัยธานี นครสวรรค์ กำแพงเพชรนะคะ อันนี้เผื่อๆไป จะเป็นอยู่ในช่วงนี้ค่ะ ส่วนภาคตะวันออกก็จะเป็นช่วงจันทบุรี ตราดยังเป็นสีฟ้าอยู่นะคะ กับสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกค่ะ ภาคอีสานจะเห็นช่วงชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมาค่ะ ส่วนช่วงอื่นๆของอีสานน้อยนะคะ อาจจะมีตกบ้างเป็นจุดเล็กๆค่ะ ภาคเหนือเห็นช่วงเพชรบูรณ์ เห็นช่วงตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ฝั่งนี้ส่วนใหญ่ค่ะ เป็นสีฟ้านะคะ ฝนส่วนใหญ่น่าจะอยู่ในช่วงภาคกลางมากกว่าค่ะ ไปดูช่วงค่ำๆวันอังคารค่ะ 3 ทุ่มนะคะ ขยับมาทาง ช่วงกลางๆประเทศค่ะ ภาคใต้ไม่ค่อยมีสีแล้วนะคะ ภาคตะวันออกเห็นสีช่วงระยองจันทบุรีตราดนะคะ ใกล้ชายทะเลค่ะ ภาคกลางก็ฟ้าจางๆ ตั้งแต่กรุงเทพอยุธยาลพบุรี สระบุรีนะคะ แต่ฟ้าจางๆค่ะ จะไปเริ่มเป็นสีเหลืองช่วง จังหวัดเพชรบูรณ์ ช่วงจังหวัดนครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก สุโขทัย อุตรดิตถ์นะคะ ในช่วงโซนนี้ค่ะ แล้วก็ภาคเหนือเป็นสีฟ้าในช่วงจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน ตากค่ะ อุตรดิตถ์ มาภาคอีสานก็เป็นสีฟ้านะคะ ไม่ออกเหลืองในจังหวัดเลย หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคามค่ะ แล้วก็บึงกาฬนิดนึงค่ะ นี่คือช่วงค่ำค่ะ ไปดูเที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืนภาคใต้มีสีฟ้าเข้ามานิดหน่อยแถวฝั่งอันดามันค่ะ อาจจะครึ้มหรืออาจจะตกนะคะ ภาคตะวันออกก็เข้ามาทางช่วงชายทะเลชลบุรี ระยอง จันทบุรีค่ะ ภาคอีสานส่วนใหญ่จะขยับไปอยู่ตอนบนค่ะ ตั้งแต่จังหวัดขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม กาฬสินธุ์ แล้วก็จะไปเน้นช่วงบึงกาฬ สกลนคร อุดรธานี หนองคายค่ะ มาทางภาคเหนือก็มีสีฟ้าชี้ที่เพชรบูรณ์ พิษณุโลก อุตรดิตถ์ น่าน พะเยา เชียงรายค่ะ แล้วก็จางๆแถวเชียงใหม่ แพร่นะคะ แต่ส่วนใหญ่เหนือจะอยู่ตอนบนกับอีสานตอนบนค่ะ วันพุธที่ 16 กันยายนค่ะ 10 โมงเช้าค่ะ ภาคตะวันออกมีสีฟ้าจางๆเหลืองนิดหน่อยเข้ามานะคะ ในช่วงใกล้ชายทะเล ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดค่ะ ภาคใต้ก็จะเริ่มฝั่งอันดามันก่อนนะคะ เป็นสีฟ้าจางๆ ภาคอื่นยังไม่ค่อยมีค่ะ เที่ยงวันพุธที่ 16 กันยายนค่ะ ภาคใต้ยังเป็นแค่สีฟ้านะคะ ตั้งแต่จังหวัดประจวบชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช แล้วก็ช่วงนราธิวาสค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ มีสีชัดเจนกว่าทุกภาคค่ะ เป็นสีเหลือง ปกคลุมเกือบทุกจังหวัดของภาคตะวันออกเลยนะคะ ทั้งปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี ตราดนะคะ มีสีเหลืองเข้าหลายจังหวัด แล้วก็นอกจากนั้นก็สีฟ้าปกคลุมไปจนถึงสระบุรี ลพบุรี เพชรบูรณ์ พิษณุโลกค่ะ ส่วนภาคกลางส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยมีสีนะคะ ในบ่ายวันพุธ เที่ยงวันพุธ ภาคเหนือก็จางๆมากๆค่ะ ในช่วงแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน ส่วนภาคอีสานนะคะ ยังไม่ค่อยมีนะคะ อีสานเห็นแค่ช่วงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ไปดูช่วงบ่ายวันพุธค่ะ บ่ายวันพุธเริ่มที่ภาคใต้นะคะ มีสีเข้ามาค่ะ สี แต่ก็ไม่ออกเหลืองจัดเท่าไหร่นะคะ จุดที่เป็นสีเหลืองอยู่ช่วงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ นอกจากนั้นก็เป็นสีฟ้าปนเหลืองนิดหน่อยนะคะ อาจจะตกในบางจุดนะคะ หรืออาจจะครึ้มๆทุกจังหวัดเลยนะคะ 14 จังหวัดภาคใต้ ขึ้นไปถึงประจวบ ช่วงเพชรบุรีราชบุรีจะเป็นสีเหลืองค่ะ ช่วงนี้จะเป็นสีเหลืองเกือบทุกวันเลยนะคะ ของเพชรบุรีราชบุรี ไปถึงกาญจนบุรี อุทัยธานี สุพรรณบุรี นครปฐม กำแพงเพชรในช่วงนี้ก็มีสีเข้ามาด้วยค่ะ ส่วนภาคตะวันออกจะเห็นช่วงจันทบุรี ตราด สระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายกจางๆค่ะ แล้วก็อีสานตอนล่างอย่างนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ค่ะ ขึ้นไปถึงขอนแก่น มหาสารคาม ชัยภูมิเลยก็ยังออกฟ้าจางๆอยู่นะคะ ภาคเหนือก็จะเป็นช่วงภาคเหนือตอนบนค่ะ เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่านค่ะ ช่วงเย็นวันพุธค่ะ ลดลงค่ะ สีลดลงนะคะ เหมือนฝนจะลดลงในช่วงวันสองวันนี้นะคะ ภาคใต้ไม่ค่อยมีสีนะคะ มีสีแค่ฟ้าจางๆค่ะ ที่ออกชัดหน่อยก็จะเป็นช่วงยะลาปัตตานีนราธิวาสนะคะ ที่ออกเหลืองนิดหน่อยค่ะ ไม่ออกเหลืองเยอะ แต่ว่าถือว่าเยอะกว่าจังหวัดอื่นนะคะ ช่วงเพชรบุรีราชบุรีสีหายไปยังมีสีช่วงภาคกลาง ลพบุรี สระบุรี อยุธยา ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี กาญจนบุรีนะคะ ที่มีสีฟ้า แล้วก็เหลืองนิดหน่อย ภาคตะวันออกช่วงปราจีนบุรี นครนายก สระแก้วค่ะ อันนี้ช่วงเย็นวันพุธนะคะ ส่วนภาคอีสานน้อยมากๆนะคะ เป็นฟ้าจางๆ ซึ่งอาจจะไม่ตกก็ได้นะคะ ในช่วงอุบล ศรีสะเกษ ยโสธร ร้อยเอ็ด ช่วงนี้ค่ะ ภาคเหนือก็น้อยมากๆเหมือนกันค่ะ มีแค่ฟ้าจางๆ ช่วงเชียงรายกับแม่ฮ่องสอนค่ะ 3 ทุ่มวันพุธนะคะ สีก็น้อยลงไปอีกค่ะ ทางภาคใต้ค่ะ ภาคใต้มีสีเข้ามาช่วงฝั่งอันดามันจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ตนะคะ มีสีฟ้าแล้วก็ปนเหลืองนิดหน่อยค่ะ อาจจะครึ้มหรืออาจจะตกนะคะ ต้องลุ้น ส่วนจังหวัดอื่นๆของภาคใต้ไม่ค่อยจะมีสีนะคะ ภาคอีสานมีสีนิดหน่อยแถวบึงกาฬค่ะ ภาคเหนือมีช่วงแม่ฮ่องสอน กับพิษณุโลกสุโขทัยค่ะ เป็นฟ้าหมดเลยนะคะ เที่ยงคืนวันพุธค่ะ ภาคใต้มีสีฟ้าเข้ามาปกคลุมในช่วงจังหวัดชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรังค่ะ อาจจะยังเป็นครึ้มๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะตกไหม เพราะปกติช่วงกลางคืนจะไม่ค่อยมีสีนะคะ ถ้าช่วงเย็นไม่มีสี แต่อันนี้คือกลางคืนกับมีสีเข้ามาค่ะ ภาคตะวันออกไม่มีนะคะ ภาคอีสานน้อยมากไม่มีเลยค่ะ จะเห็นช่วงพิจิตรพิษณุโลกค่ะ อุตรดิตถ์ขึ้นไปค่ะ สุโขทัย แพร่ค่ะ น่านค่ะ ลำพูน ลำปาง เชียงใหม่ค่ะ เป็นสีฟ้าในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวดูกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นวันอังคารวันนี้นะคะ ใครไม่ไปไหนเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ มาอัปเดตกันใหม่ค่ะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ ปักหมุดสถานที่ค่ะ จะเป็นการแจ้งตำแหน่งบนแผนที่ประเทศไทยในแอป Windy นะคะ แล้วก็พยากรณ์ฝนให้ล่วงหน้า 1 วันนะคะสำหรับคลิปนี้ทุกตำแหน่งก็จะพยากรณ์ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันอังคารที่ 15 กันยายนนะคะ ไปจนถึงช่วงค่ำๆของวันอังคารค่ะ ให้สังเกตตำแหน่งที่เป็นวงกลมสีขาวนะคะ แล้วก็ค่าฝนแอดมินจะแจ้งเป็นตัวเลขค่ะหน่วยมิลลิเมตรนะคะ ถ้าค่าฝนต่ำๆไม่ถึง 1 ก็คือ อาจจะมีฝนตกเบาบางนะคะ ถ้าประมาณ 1 2 3 อาจจะเป็นฝนตกเบาบาง หรืออาจจะไม่ตกนะคะ แล้วก็ยิ่งค่าฝนสูง ตัวเลขสูงๆ ยิ่งมีโอกาสตกมากแล้วก็ตกหนักค่ะ สถานที่แรกค่ะ บางปะอิน บางไทร อยุธยาค่ะ ในวันอังคารค่ะ มีค่าฝนต่ำๆนะคะ ตลอดทั้งวันตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงค่ำนะคะ แต่ว่าไม่เกิน 1 มิลลิเมตรค่ะ สีคิ้วนครราชสีมาค่ะ มีค่าฝนต่ำๆช่วงบ่ายถึงช่วงดึกนะคะ ไม่เกิน 1 มิลลิเมตรค่ะ บ้านตาเสาห้วยราชบุรีรัมย์ค่ะ มีค่าฝนต่ำๆไม่เกิน 1 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ช่วง 4 โมงเย็นค่ะ ที่มีอยู่ประมาณ 2 มิลลิเมตร บางบอนกรุงเทพมหานครค่ะ มีค่าฝนต่ำๆตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะคะ ช่วงที่สูงที่สุดคือบ่ายโมงค่ะ มี 3 มิลลิเมตร อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ ในช่วงกลางวันนะคะ ช่วงเช้าจนถึงบ่ายมีค่าฝนต่ำๆไม่เกิน 1 มิลลิเมตรค่ะ โพนทองของร้อยเอ็ดค่ะ มีค่าฝนต่ำๆเหมือนกันนะคะ ช่วงเช้าจนถึงค่ำไม่เกิน 1 มิลลิเมตรค่ะศรีสำโรงสุโขทัยค่ะวันอังคารมีค่าฝนต่ำๆนะคะตั้งแต่เช้าถึงบ่ายนะคะไม่เกิน 1 มิลลิเมตรค่ะด่านขุนทดนครราชสีมาค่ะค่าฝนต่ำๆตั้งแต่บ่ายจนถึงดึกนะคะไม่เกิน 1 มิลลิเมตรค่ะวัดสิงห์ของชัยนาทค่ะ 1 ทุ่มวันอังคารมีค่าฝน 3 มิลลิเมตรค่ะหนองบัวนครสวรรค์ค่ะช่วง 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มมี 1-3 มิลลิเมตรค่ะบ้านตาคลีนครสวรรค์ค่ะช่วงเย็นถึงค่ำวันอังคารมีค่า 4-6 มิลลิเมตรค่ะ บ้านดอนฟักทองหรือว่าที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะคะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะมีค่าฝน 3-4 มิลลิเมตรค่ะ เขื่องในอุบลราชธานีค่ะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะมีค่าฝนต่ำๆนะคะช่วงเย็นวันอังคารมี 2 มิลลิเมตรค่ะบ้านคลองคอยตะพานหินพิจิตรค่ะค่าฝนต่ำนะคะในช่วงค่ำถึงดึกมีแค่ 1 มิลลิเมตรค่ะอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะช่วงเย็นถึงดึกวันอังคารมีแค่ 1 มิลลิเมตรค่ะโนนสูงนครราชสีมาค่ะช่วงค่ำวันอังคารมี 3 มิลลิเมตรค่ะภูเวียงจังหวัดขอนแก่นค่ะช่วงเย็นวันอังคารมีแค่ 1 มิลลิเมตรค่ะเสนางนิคมจังหวัดอำนาจเจริญนะคะใช้ตำแหน่งเดียวกับบ้านนาหนองใหญ่ค่ะในช่วงเย็นวันอังคารมีแค่ 1 มิลลิเมตรค่ะ บ้านหนองยาไซสุพรรณบุรีค่ะช่วงเย็นถึงค่ำวันอังคารมี 1-2 มิลลิเมตรค่ะบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะช่วงค่ำวันอังคารมีแค่ 1 มิลลิเมตรค่ะ บ้านป่ามะคาบนะคะจังหวัดพิจิตรค่ะในช่วงค่ำถึงดึกวันอังคารมีค่า 1-2 มิลลิเมตรค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะบ่ายโมงวันอังคารมี 2 มิลลิเมตรแล้วก็ 1 ทุ่มมี 1 มิลลิเมตรค่ะยังต่ำๆอยู่นะคะสถานที่แอดมินเรียงตามคอมเมนต์นะคะใครคอมเมนต์มาก่อนก็จะลงให้ก่อนค่ะแล้วก็ให้คอมเมนต์เฉพาะคลิปพยากรณ์ฝนล่วงหน้าหรือว่าคลิปอัปเดตฝนเท่านั้นนะคะอย่าไปคอมเมนต์ที่คลิปอื่นๆนะคะเพราะแอดมินไม่ได้ตามไปดูนะคะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่นะคะแล้วก็พยากรณ์ฝนล่วงหน้าแบบนี้บ้างก็แจ้งชื่อหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดแบบตัวสะกดถูกต้องพร้อมด้วยคำว่าปักหมุดนะคะแจ้งไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะแล้วก็รอดูในคลิปถัดไปนะคะรายงานสภาพอากาศให้ด้วยนะคะที่พยากรณ์ไปวันนี้แม่นหรือไม่แม่นค่ะเตรียมรับมือนะคะรอบนี้พายุเข้าอีสานเหนือจริงๆนะคะหลายสำนักพยากรณ์ออกมาตรงนะคะอยู่ที่ว่าทิศทางจะเข้าจังหวัดไหนบ้างนะคะก็ขอให้พี่น้องคอยติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ